อ่าวันนี้ก็จะมายกตัวอย่างการใช้ isset ของ พี เอช พี นะครับผม อย่างแรกเนี่ยแป๊บนึงนะผมสร้างโฟลเดอร์ไว้ก่อน สร้างไฟล์นะครับผม พี เอช พี นะแล้วก็ใช้วงเล็บเปิด พี เอช พี ไว้ อ่าประมาณนี้ อ่าสมมติข้อมูล x เท่ากับสิบอย่างนี้ x อ่ะ y เลยก็ echo แล้วก็ พี เอช พี ดูเราจะได้สามสิบอย่างนี้ใช่ปะคือเราอยากรู้ว่าข้อมูลนี้มันเป็นมีมันมีข้อมูลจริงหรือไม่ สมมติ สมมติเมื่อกี้นะ isset x นะ อ่ะ isset x คือจะถามว่าข้อมูล x เนี่ย เรียกว่าอะไรวะ อ่า x x อันนี้แม่งมีอยู่จริงไหม ถ้ามีอยู่จริงให้ทำยังไง โอเคนะ มีอยู่จริงก็อ่ะ x มีอยู่จริง else คือไม่มีอ่าสิบมีอยู่จริงอ่าสมมติเป็นข้อมูล y เว้ย ไอ้เหี้ยแบบ y ไม่มีอยู่จริงหรือเปล่าวะ อะไรเงี้ยเหมือนเราต้องเช็คข้อมูลไว้ y คือไม่มีเนาะ ประมาณนี้นะครับ ครับผม อ่ามันจะมีอีกฟังก์ชันหนึ่ง ก็คือฟังก์ชันอ่าเครื่องหมายตกใจเว้ย เหมือน e เหมือน else นั่นแหละ อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ isset อ่ะเราใส่เครื่องหมายตกใจตรงนี้ คือว่าแม่งข้อมูลนี้มันไม่มีอยู่จริงนะ อ่า คือแบบมันมันไม่มีอ่ะ เรียกว่ามันไม่อ่ะ เออ ไม่มีจริงหรือมีจริง มีจริงก็คือมันมันก็จะไม่มีดอกจันใช่ไหมแต่อันนี้ไม่มีจริง ก็จะไม่มีนะเราก็ echo ดู เราสามารถแปลงไว้ใช้ดูได้นะ x ไม่มีอยู่จริงนะ อันนี้คือมีอยู่จริง โอเคครับ การยกตัวอย่างการใช้ isset ก็มีแค่นี้แหละครับผม